สวัสดีครับ หัวข้อนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องขั้นตอนและระยะเวลาในการดำเนินคดีแพ่งสามัญนะครับ ช่วงเวลาที่เริ่มต้นตั้งแต่ยื่นฟ้องไปจนกระทั่งศาลมีคำพิพากษาเนี่ยระยะเวลาอย่างเร็วที่สุดอาจจะช่วง 4 เดือนถึง 8 เดือน แต่ระยะเวลาอาจจะยาวนานกว่านี้ขึ้นอยู่กับปริมาณคดีของแต่ละศาลและจำนวนครั้งที่มีการขอเลื่อนคดีรวมถึงกำหนดนัดของการสืบพยานโจทก์และจำเลยหรือการนัดชี้สองสถานนะครับซึ่งในที่นี้ถ้าศาลใดมีปริมาณคดีมากก็อาจจะนัดชี้2สถานเพื่อกำหนดวันสืบพยานเนี่ยเนิ่นนานออกไปเริ่มต้นนะครับตั้งแต่โจทยื่นฟ้องขั้นตอนต่อไปศาลจะตรวจคำฟ้องเมื่อศาลตรวจคำฟ้องเสร็จถ้าสั่งรับฟ้องลำดับต่อไปศาลจะให้ส่งหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องให้จำเลยนะครับในที่นี้ศาลอาจจะใช้เวลาในการพิจารณาคำฟ้องอยู่ในช่วง 1-5 วันนะครับอย่างเร็วที่สุดก็อาจจะตรวจฟ้องและสั่งรับฟ้องไว้ทันทีถ้าศาลตรวจคำฟ้องแล้วมันไม่มีข้อบกพร่องผิดพลาดนะครับและศาลเห็นว่าฟ้องถูกเขตอำนาจศาลศาลจะมีคำสั่งรับฟ้องหลังจากศาลสั่งรับฟ้องแล้วถ้ารวดเร็วไม่มีขั้นตอนติดขัดอะไรปริมาณคดีไม่มากก็จะเข้าสู่การส่งหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องให้จำเลยซึ่งอย่างเร็วที่สุดเนี่ยก็อาจจะให้ส่งหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องให้จำเลยได้ทันที ในขั้นตอนการส่งหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องนะครับในขั้นตอนนี้ขึ้นอยู่กับว่า เวลาที่เจ้าหน้าที่ของศาล เดินทางไปที่ภูมิลำเนาของจำเลยแล้วเนี่ยพบตัวจำเลย อยู่ณภูมิลำเนาเลยหรือไม่ถ้าพบตัวจำเลยที่ภูมิลำเนาของจำเลยแล้วสามารถส่งหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องให้จำเลยได้ทันทีระยะเวลาในการยื่นคำให้การของจำเลยก็จะมีแค่15วัน แต่ถ้าเจ้าหน้าที่ศาลไปณภูมิลำเนาของจำเลยแล้วไม่พบตัวจำเลยอยู่ในภูมิลำเนาไม่อยู่บ้านนั่นเองแล้วก็ไม่มีบุคคลใดจะรับหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องไว้แทนจำเลยเจ้าหน้าที่อาจจะใช้วิธีการส่งหมายโดยวิธีอื่นซึ่งในทางปฏิบัติมักจะเป็นการปิดหมายซึ่งจะมีผลทำให้ต้องมีระยะเวลาในการปิดหมายล่วงพ้นไปก่อน15วัน แล้วจึงจะมีระยะเวลาในการยื่นคำให้การอีก15วันซึ่งรวมทั้งหมดตั้งแต่ส่งหมายโดยวิธีการปิดหมายจนกระทั่งวันที่จำเลยจะยื่นคำให้การเนี่ยจะใช้เวลาทั้งหมด15บวก15วันเว้นแต่ว่าจำเลยจะยื่นคำร้องขอขยายระยะเวลาในการยื่นคำให้การ ก็อาจจะมีระยะเวลาที่มากกว่า15บวก15หรือ30วันขึ้นไปอีกก็ได้ขั้นตอนต่อมานะครับเมื่อจำเลยยื่นคำให้การแล้วศาลก็จะใช้ระยะเวลาในการตรวจคำให้การซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ว่าปริมาณคดีของศาลนั้นมากหรือน้อยเพียงใด ถ้าศาลตรวจคำให้การแล้วไม่มีข้อขัดข้องไม่มีข้อผิดพลาดไม่มีเรื่องให้แก้ไขศาลก็จะสั่งรับคำให้การแต่ถ้าศาลเห็นว่าคำให้การของจำเลยมีข้อบกพร่องเช่นอ่านไม่ออกอ่านไม่เข้าใจหรือฟุ่มเฟือยเกินไปศาลอาจจะสั่งให้จำเลยแก้ไขคำให้การมายื่นใหม่ภายในกำหนดเวลาแต่ถ้าจำเลยยื่นคำให้การถูกต้องไม่มีเรื่องอะไรแก้ไขศาลจะสั่งรับคำให้การและจะเข้าสู่นัดต่อไปเป็นการนัดชี้สองสถาน ซึ่งประเด็นนี้วันนัดชี้สองสถานเนี่ยในทางปฏิบัติแล้วเมื่อโจทก์มายื่นคำฟ้องเจ้าพนักงานของศาลอาจจะกำหนดวันนัดชี้สองสถานไว้ล่วงหน้า อาจจะนัดไว้ล่วงหน้า2เดือนถึง3เดือน ให้พอระยะเวลาที่จะให้จำเลยยื่นคำให้การได้ล่วงพ้นไปแล้วซึ่งถ้านัดวันชี้สองสถานไว้ล่วงหน้าเมื่อจำเลยยื่นคำให้การเข้ามาต่อศาลก็จะกลายเป็นคดีแพ่งธรรมดา ซึ่งในนัดชี้สองสถานเนี่ยในทางปฏิบัติแล้วมักจะดำเนินการให้โจทก์และจำเลยได้ไกล่เกลี่ยกันก่อนถ้าไกล่เกลี่ยกันไม่ได้จึงจะดำเนินการชี้สองสถานโดยในวันนัดชี้สองสถานนะศาลจะดำเนินการ3ขั้นตอนด้วยกันขั้นตอนที่1ก็คือกำหนดประเด็นข้อพิพาทซึ่งศาลจะนำคำฟ้องกับคำให้การของจำเลยมาเปรียบเทียบกันแล้วกำหนดประเด็นข้อพิพาทในคดีสิ่งที่2ที่ศาลต้องทำก็คือการกำหนดภาระการพิสูจน์ซึ่งประเด็นนี้จะอยู่ในเรื่องที่บอกว่าผู้ใดกล่าวอ้างผู้นั้นมีหน้าที่นำสืบเว้นแต่ว่าข้อกล่าวอ้างนั้นมีกฎหมายสันนิษฐานให้เป็นคุณคนที่กล่าวอ้าง อาจจะได้รับข้อสันนิษฐานคนที่ให้การต่อสู้อาจจะมีหน้าที่ต้องนำสืบพิสูจน์พยานหลักฐานให้ได้ตามภาระการพิสูจน์ของตนเองและเรื่องที่3ศาลจะต้องทำการกำหนดว่าจะให้โจทก์หรือจำเลย นำพยานเข้าสืบก่อนแล้วก็แต่ละฝ่ายจะได้นำพยานเข้าสืบจำนวนกี่ปากหรือกี่วันขั้นตอนต่อไปเป็นการสืบพยานโจทก์หรือจำเลย โดยศาลก็จะกำหนดนัดสืบพยานโจทก์หรือจำเลยตาม ภาระการพิสูจน์ที่กำหนดไว้ในวันชี้สองสถานนั่นเองเมื่อสืบพยานโจทก์และจำเลยหมดทุกปากแล้วศาลก็จะรวบรวมประเด็นข้อพิพาทคำเบิกความของพยานโจทก์หรือจำเลยในคดีแล้วจึงไปสรุปข้อเท็จจริงเพื่อทำคำพิพากษาเมื่อศาลพิพากษาก็จะปรับบทกฎหมายเขียนคำพิพากษา โดยศาลต้องพิพากษาประเด็นที่เกิดขึ้นในคดี ประเด็นที่โจทยื่นฟ้องเรียกร้องมาข้อต่อสู้ที่จำเลยให้การต่อสู้เอาไว้ในกรณีที่จำเลยได้ฟ้องแย้งก็อาจจะต้องพิจารณาพิพากษาในส่วนฟ้องแย้งด้วยเมื่อศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาแล้วถ้าคู่ความไม่พอใจ จะเข้าสู่ชั้นต่อไปก็คือการอุทธรณ์แต่ประเด็นนี้ขึ้นอยู่กับว่าคดีที่ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษานั้น มีเงื่อนไขต้องห้ามไม่ให้อุทธรณ์หรือไม่ หรือ เป็นเรื่องที่มีกฎหมายบัญญัติให้เป็นที่สุดหรือไม่ถ้ามีก็จะไม่สามารถอุทธรณ์ได้และอาจจะทำให้คดีถึงที่สุดโดยคำพิพากษาศาลชั้นต้นก็ได้หัวข้อนี้ผมก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อได้เห็นภาพรวมในการดำเนินคดีแล้วก็จะได้เป็นการทบทวนเบื้องต้น ไว้พบกันใหม่ในหัวข้อต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ